วิธีสร้างแพทเทิร์นปกเชิ้ตและการตัดเย็บแบบละเอียดสำหรับมือใหม่
อื่นนะคะให้เราพับกระดาษ ให้เท่ากัน จะทำอย่างไรก็ได้ให้ริมกระดาษเท่าๆกันนะคะ อาจจะหากระดาษที่ริมเท่าๆกันมาทำก็ได้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะ ให้วัดขึ้นไปที่1นิ้ว วัดขึ้นไปที่1นิ้วจากริมกระดาษนะคะ เสร็จแล้วขีดขวางออกไป ให้เส้นมันขนานกันก่อน พอได้แบบนี้เสร็จให้เราเอารอบปกที่ต้องการมาหาร2รอบปกตัวนี้16นะ16หาร2เท่ากับ8ให้วัดจากริมนี้ด้านนี้คือด้านสันทบนะวัดเข้าไปได้8ใช่ไหมเราก็วัดให้ได้8ตรงไหนเราก็ติ๊กไว้นะคะเสร็จแล้วก็ขีดตั้งฉากขึ้นบน ตั้งฉากขึ้นบนไปก่อนนะคะขีดยาวๆไปก่อนก็ได้เพราะเราจะทำปกบนด้วยนะ พอได้แบบนี้เสร็จนะจ๊ะวัดขึ้นไปที่1เซนติเมตร เสร็จแล้วใช้ นะคะไม้บรรทัดโค้งตัวนี้มาวางแบบนี้ ให้มันวางแบบ ระนาบนะคะ วางแบบนี้เนาะพอเราวางเสร็จนะคะ ช่วงแรกๆตรงนี้เราจะใช้เส้นเดิมอยู่นะเส้นหลักที่เราขีดเมื่อกี้ เสร็จแล้วมันก็จะค่อยๆโค้งขึ้นบนนิดนึง ให้ได้แบบนี้ก่อน ทีนี้ความกว้างของปกล่างของเราอยากได้กว้างเท่าไหร่ก็ตามใจนะคะตัวนี้พี่อารีจะ ปกนะคะจะกว้างอยู่ที่1นิ้วดีกว่านะคะ1นิ้วแต่ถ้าใครอยากกว้างกว่านี้ก็1นิ้วกับ1กระเบียดก็ได้นะคะ แต่พี่อารีจะใช้1นิ้วก็พอนะคะ1นิ้วเนาะ วัดเป็นจุดๆไปนะคะ1นิ้ว ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะให้วัดจากจุดนี้ตรงนี้ก็1นิ้วไปก่อน ส่วนตรงนี้นะคะจากจุดนี้ ขึ้นไปที่3กระเบียดนะคะเพราะว่ามันจะต้องเล็กกว่าจุดนี้ไป1กระเบียด ติ๊กไว้ก่อนตรงนี้3กระเบียดติ๊กไว้ก่อน วัดจากจุดนี้นะคะเข้าไปที่
1 นิ้ว
ก็คือประมาณนี้แหละเราก็ติ๊กไว้ก่อน ตรงนี้เราจะมาทำเป็นแบบหัวโค้งโค้งนิดหนึ่งทุกคนหัวโค้งโค้งนิดหนึ่งมันโค้งโค้ง พี่อารีจะใช้มุมนี้นะคะเพราะว่า คิดว่ามันโค้งสวยที่สุดแล้วนะคะก็คือมุมนี้ วัดมาหาแค่ตรงนี้ก่อนนะ วัดมาหาแค่ตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง เชื่อมหากันแบบนี้นะคะ ช่วงหัวฝั่งนี้นะคะมันจะเล็กกว่าช่วงนี้นิดนึงนะจ๊ะ ตรงนี้ มันก็เริ่มลงมานะคะสังเกตได้ว่าตรงนี้จะเริ่มลงมานิดนึงจะไม่ถึงแบบหนึ่งจะไม่ถึง1นิ้วนะคะมันจะลงมานิดนึง นะคะส่วนตรงนี้ที่เรามาร์กไว้นะคะเราก็ เอาไว้ใส่ ต่อปกนะคะตรงนี้จะเป็นจุดที่เราต่อปกปกล่างของเราเรียบร้อยแล้วนะคะต่อมาเราจะทำปกบนกัน วัดขึ้นไปที่ 1.5 เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วให้เราโค้งใช้ไม้บรรทัดโค้งตัวนี้นะคะ ตรงไหนที่คิดว่าโค้งแล้วมันสวยนะคะ ก็ใช้มุมนั้นเลย โค้งประมาณนี้โค้งเชื่อมมาหาเส้นนี้นะคะพี่อารีจะใช้สีดำ โค้งเชื่อมตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะคะ พอได้แบบนี้เสร็จ ปกตัวนี้ถ้าเราต้องการให้มันแหลมแหลมนะจ๊ะก็ให้ขีดเฉียง ขึ้นไปนะคะถึงข้างตรงนี้เลยนะ แต่ก่อนอื่นให้เรามาดูก่อนว่าเราต้องการความกว้างของปกเท่าไหร่ โดยปกติทั่วไปแล้วนะคะปกบนมันจะเลยปกล่างประมาณครึ่งนิ้วหรือ1เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้ พี่อารีจะเผื่อไปนะคะตัวนี้เท่าไหร่3เซนตัวนี้พี่อารีจะเอา4เซนดีกว่านะคะปกบนพี่อารีจะเอา4เซนนะจ๊ะ4เซน เสร็จนะคะให้ขีดตั้งฉากออกมาฝั่งนี้ก่อนนะคะขีดตั้งฉากก่อนเดี๋ยวเราจะพาทำทีละสเต็ป ให้ขีดตั้งฉากมาก่อนนะจ๊ะ ขีดตั้งฉากแบบนี้ก่อน วัดขึ้นไปนะคะครึ่งนิ้ว นะคะวัดขึ้นไปครึ่งนิ้ว เสร็จแล้วเราใช้ไม้บรรทัดโค้งของเรา นะคะ วางแบบนี้ เพราะปกของเราช่วงมันจะโค้งๆนิดนึงนะคะ มันไม่ตรงนะ ถ้าเราอยากให้ปกมันแหลมมาก อยากให้ปกแหลมมากก็ไปถึงสุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ เฉียง มาหาอันนี้ได้เลย อันนี้คือจะแหลมอยู่นะ แหลมนะคะทุกคน ถือว่าแหลม เสร็จเรียบร้อยนะคะ กับปกของเรา ปกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คือยังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะ อันนี้คือปกจริงๆ ยังไม่เผื่อเย็บนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะตัดออกมาก่อนเนาะ ตรงนี้ ตัดทั้งสองชิ้น อันนี้คือปกแหลม แต่ถ้าใครไม่อยากแหลมนะคะ ให้วัดเข้ามานะคะ ตามความเหมาะสมอาจจะครึ่งนิ้วก็ได้นะคะ วัดเข้ามาหน่อยหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากปกแหลมมากนะ แต่ถ้าไปมาถึงจุดนี้คือปกแหลม แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน ให้สมมติว่าถ้าเราจะไปตัดกับผ้านะคะ เราก็ไปเผื่อเย็บอีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อเย็บรอบเลยนะตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเราทำออกมาแล้วรู้สึกว่าปกมันยาวไป เราก็สามารถตัดตรงนี้ก็ได้ ตัดต่อช่วงนี้ก็ได้นะคะ
ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการทำปกเชิ้ตนะจ๊ะ ปกเชิ้ตตัวนี้พี่อารีได้ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แต่จะมาอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง อันนี้คือแพทเทิร์นที่เราได้ทำไป พี่อารียังไม่ได้เผื่อเย็บเลย ให้เราตัดผ้าเคมีปกนะคะ ตัวสีขาวๆตัวนี้ให้เท่ากับ ฐานปกของเรานะคะ อันนี้เราจะมาพูดถึงฐานปกก่อน อันนี้คือปกบน อันนี้ฐานปกนะคะ พอเราตัดนะคะเท่าตัวนี้แล้วก็ให้นำไปรีดทับกับผ้านะคะ ซึ่งเราจะรีดด้านในนะจ๊ะ อันนี้คือด้านนอก รีดแค่ ชิ้นเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ตัดผ้าเผื่อนะคะ เผื่อเย็บรอบเลยนะจ๊ะ ด้านบนฝั่งนี้นะคะ จนมาถึงข้างพี่อารีจะเผื่ออยู่ที่1กระเบียดนะคะ ซึ่งเราจะได้ไม่ต้องไปตัดผ้าเพิ่ม ส่วนด้านล่างเผื่อนะคะ ลงมาจากผ้าเคมีปก ที่ครึ่งนิ้ว พอเราได้ตัวนี้เสร็จเราจะไปวางทับกับผ้านะจ๊ะ ผ้าอีกชิ้นหนึ่งนะ แล้วเราก็ตัดผ้าอีกชิ้นหนึ่งให้มันเท่ากันนะคะ เหมือนตัวนี้ เดี๋ยวมาดูปกบน ปกบนของเรามาดูแพทเทิร์นตัวนี้เรายังไม่ได้เผื่อเย็บ เราให้เราตัด วางกับผ้าเคมีปกนะคะ เสร็จแล้วให้เราตัดเท่ากับ แพทเทิร์นเลยนะจ๊ะ แต่ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่เราจะต่อกับ
ปกฐานปกเนาะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะต่อกับฐานปกให้เราเผื่อ ที่เป็นด้านบนนี้นะคะพี่อารีเผื่อไว้ประมาณ1กระเบียดตัวนี้พี่อารีก็จะต้องเผื่อผ้าเคมีปกลงมา1กระเบียดนะคะก็คือลงตั้งแต่ตรงนี้เนาะมาถึงข้างนี้เลยนะคะมาถึงข้างนี้1กระเบียด แต่ถ้าตัวนี้ใครเผื่อไว้เยอะ1เซนติเมตร ตัวนี้ก็จะต้องให้เลยจากปกจริงมาที่1เซนติเมตรเหมือนกันนะคะ พอตัดเคมีปกเรียบร้อยนะคะพอตัดเคมีปกเรียบร้อยเราก็รีดเสร็จแล้วก็ ตัดเผื่อเย็บรอบเลยนะคะพี่อารีเผื่อเย็บรอบที่1กระเบียดนะจ๊ะแต่ข้างล่างนี้เราไม่เผื่อแล้วเพราะว่าเราได้เผื่อที่ตัว ผ้าเคมีปกเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกในการเย็บผ้าปกเราจะเริ่มเย็บจากนะประกบก่อนนะประกบ ให้ด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ ผ้าเคมีปกเราจะอัดแค่ข้างเดียวนะคะอันนี้ก็ข้างเดียว อีกด้านหนึ่งเราไม่อัดนะคะอีกด้านหนึ่งเราไม่อัดนะคะ ประกบกันแบบนี้เนาะ เราจะเริ่มเย็บจากมุมข้าง เย็บย้ำก่อนนะคะย้ำหรือไม่ย้ำก็ได้ ใช้ความถี่นะคะใช้ได้อยู่ในความถี่ พี่อารีใช้เบอร์2นะจ๊ะ ตรงมุมให้มันอยู่ตรงมุมเลยนะคะถ้าไม่แน่ใจไม่ต้องเหยียบเราใช้มือหมุนนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ ทุกคนก็คือเวลาเราเย็บเราจะไม่เย็บทับกับผ้าเคมีปกนะคะ หลายๆคนเขาก็จะอาจจะตัดแผ่นที่ใหญ่กว่านี้เนาะแต่ว่าถ้าตัดแผ่นใหญ่เราก็จะต้องมาไล่เล็มไล่คลิปตรงนี้นะคะแต่พี่อารีไม่คลิปนะคะเพราะว่า ผ้าตัวนี้มันค่อนข้างจะไม่หนามากเนาะและ ตรงนี้นะจ๊ะตรงมุมมันแหลมเกินไปนะพี่อารีก็จะตัดออกนะคะตัดออก พี่อารีจะตัดเป็นมุมแฉกแบบนี้นะคะหรือใครจะตัดธรรมดาก็ได้ แต่พี่อารีก็จะตัดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะพับบางคนก็จะตัดธรรมดา ตัดตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะจ๊ะ พอได้แบบนี้เสร็จนะจ๊ะเราก็จะมากลับด้านกัน ขั้นตอนการปลิ้นปกนะจ๊ะ การกลับด้านปกให้เอานิ้วชี้เข้าไปก่อน นะคะเอาเข้านิ้วชี้เข้าไปก่อนเสร็จแล้วก็พับนะคะตรงหัวมุมนะคะให้มันตรงมุมพับทั้งสองข้างนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็กลับด้านกันเลยค่ะ พอกลับด้านเสร็จนะคะเราก็ มุมไหนมุมที่มันออกมาไม่สุดนะคะเราก็ ช่วยเขาออกมานิดนึง นะคะ จะเหลี่ยมเหลี่ยมนิดนึง เสร็จแล้วเรานำไปรีดก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะไปประกอบ นี้อันนี้ฐานปก ตัวนี้มันจะต่อแบบนี้เนาะแต่ตอนเย็บเราจะเอามันแทรกไว้อย่างนี้ก่อนอันนี้คือด้านที่ไม่ได้อัดผ้ากาว นะคะทำการพับครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ ขลิบนะคะแล้วก็ขลิบนะคะขลิบกึ่งกลางให้เรียบร้อยทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะเสร็จแล้วก็ กางแบบนี้เนาะ อยู่ลักษณะเดิมนะอย่าหลงนะคะฝั่งนี้คือด้านที่เราจะไปต่อกับคอเสื้อนะคะส่วนด้านนี้เราจะต่อกับปกบน พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ ตัวล่างไม่ได้อัดกาว พอเอาตัวนี้นะคะให้กลับด้านให้มาแบบนี้ นะคะ ให้จับปกแบบนี้นะคะอันนี้คือหัวปกนะ อันนี้คือตัวที่เราจะต่อกับอันนี้ ให้เรากลับแบบนี้เนาะ ซึ่ง ให้ด้านที่อยู่ ต่อกันนะคะคือด้านที่ไม่ได้อัดกาวเช่นเดียวกันเนาะ ให้ระวังให้กึ่งกลางนะคะชนกัน เพราะว่าปกเสื้อเราก็พับกึ่งกลางแล้วก็คลิปนะคะเรียบร้อยแล้ว <coughs> พอได้แบบนี้เสร็จ เอาตัวนี้ที่เป็นฐานปกนะคะ พลิกออกมาแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะ อันนี้อธิบายละเอียดนิดนึงกลัวพี่น้องที่เป็นมือใหม่งงนะจ๊ะ กลัดเข็มหมุดไว้ พี่อารีจะวางผ้าแบบเท่ากันเลยเพราะว่าตอนตัดนะคะพี่อารีตัดเท่ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ กลัดเข็มหมุดนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเย็บนะคะจากมุมนี้เย็บอ้อมมานะคะมาถึงมุมนี้ก่อนนะคะที่เราจะไปเย็บนะคะพี่อารีจะพับด้านที่เป็น ที่อัดผ้ากาวเนาะ พับแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็เย็บนะคะ อ้อมไปซึ่งเริ่มเย็บจากจุดนี้นะคะจุดฝีเข็มนะคะอยู่ที่เบอร์2 เย็บย้ำนิดนึง ช่วงโค้งนี้ค่อนข้างจะสำคัญมากนะคะ ถ้าเราโค้งไม่สวยปกคอก็จะไม่สวยนะจ๊ะ เย็บมาแล้วนะคะ มันก็จะได้ลักษณะประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะ อันนี้คือด้านหลัง เดี๋ยวเรายังไม่กลับด้าน เดี๋ยวเราจะมาพับ รีดตรงนี้ก่อน อันนี้นะคะ เราพับให้มันเท่ากับผ้าเคมีปกเนาะ เสร็จแล้วก็รีด รีดนิดหนึ่ง ช่วงโค้งปกนะคะ เราก็ต้องโค้งให้มันสวยๆนิดนึงนะจ๊ะ ต่อมาคือขั้นตอนการประกอบปกเสื้อนะคะ เข้ามาที่ตัวเสื้อนะคะ ด้านที่เราพับรีดหรือด้านที่มันมีเคมีปกมันจะอยู่ด้านในแบบนี้จับตัวเสื้อนะคะ เอาด้านนอกนะคะ อยู่แบบนี้ก่อน อันนี้คือช่วงที่เป็นรังดุมนะคะ ฝั่งนี้ อันนี้คือคอหลัง จับตัวนี้นะคะ ปลิ้นแบบนี้ ด้านนี้คือด้านที่เรารีดนะคะ รีดแล้วก็มีผ้ากาวด้วยนะ ให้มันอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จับนะคะ จับที่เป็นชิ้นล่างนะคะ กับตัวคอเสื้อ เอากึ่งกลางที่เราคลิปนะคะ ให้มันตรงกัน เสร็จแล้วนะคะ เราก็กลัดเข็มหมุดไว้ เราจะเริ่มเย็บกันเลยจ้า เราเริ่มจับจากนะคะ ริมปกนะคะ ก็คือฝั่งนี้ อันนี้คือด้านที่เราจะทำเป็นพวกสาบดุมนะคะ พวกกระดุมนะจ๊ะ จับ ริมนี้นะคะ ให้มันเท่ากันเลย เพราะว่าตอนเผื่อเย็บอะเราเผื่อไว้เท่ากันอยู่แล้วก็คือครึ่งนิ้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ เย็บ การเย็บนะคะให้ชิดอันนี้มากที่สุดนะคะชิดให้มากที่สุดแต่อย่าเย็บทับตัวนี้นะ แต่เพื่อความชัวร์พี่น้องสามารถใช้ชอล์กนะคะขีดแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะขีดแบบนี้ก่อนก็ได้มันจะได้เป็นแนวเนาะมันจะได้มีแนวชอล์กให้เราเห็นแต่สำหรับพี่อารีจะเย็บแบบนี้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ย้ำ นะคะอ้าปกนี้ออกเลยนะจ๊ะอ้าปกนี้ออกก่อน เราก็ เราเผื่อไว้เท่าไหร่เราก็เย็บเท่านั้นนะจ๊ะ เผื่อไว้1เซนติเมตรก็เย็บ1เซนติเมตร ค่อยๆดึงเข็มหมุดออก ช่วงไหล่นะคะที่มันมีรอยต่อนะให้เราล้มตะเข็บมาด้านหลังนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเสื้ออะไรก็ตามแต่นะคะโดยส่วนมากแล้วเราจะล้มไปด้านหลัง เมื่อเราเย็บนะคะประกอบชิ้นนอกแบบนี้นะคะกับปกเสื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ที่พี่อารีพยายามบอกเนาะว่าให้มันเท่าๆกันระหว่าง ตัวสาบเสื้อแล้วก็ตัวปกนะคะตรงนี้นะริมข้างเท่าๆกันเพราะมันจะมีผลตอนที่เราเอาพวกนะคะเศษพวกเนี้ยนะคะยัดเข้าไปในปกเสื้อ นะมันจะได้แบบ นะคะเท่าๆกันมันจะได้สวยนะคะอันนี้มันจะเสมอกันเลยแบบนี้ ปกมันก็จะสวยนะคะโค้งเราจะใช้เข็มถี่นะคะมันจะได้สวยๆนิดนึง ขั้นตอนต่อมานะเราก็ยัดพวกนี้ พวกที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะยัดเข้าข้างในปกนะจ๊ะเสร็จแล้วเราก็จะเย็บทับ อีกรอบหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวพี่อารีจะไปติดลาเบลก่อนนะคะติดตั้งแต่ยังไม่ประกอบชิ้นนอกนะคะแต่ว่าถ้าเขาทำเยอะๆจริงๆเขาจะติดก่อนที่จะมาเย็บด้วยซ้ำนะคะเย็บเฉพาะชิ้นที่ มันเป็นชิ้นด้านในนะคะก็คือด้านที่เราอัดเคมีปกนั่นเองนะคะ ถ้าทำให้ลูกค้าจริงๆนะคะสีตัวนี้มันจะต้องเป็นสีที่เข้ากันกับ ลาเบลนะคะกับป้าย ไม่ใช่จะเอาสีอะไรก็ได้นะคะแต่อันนี้พี่รีทำให้พี่เอใส่ นะคะพี่เอใส่เอาสีอะไรก็ได้จัดไป เสร็จแล้วเราก็จะมาเย็บนะคะ ตัวนี้ รอบเลย เริ่มเย็บนะคะ ทับตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือช่วงต่อเนาะ เราเย็บทับ ไล่อ้อมนะจ๊ะ ยังไม่ต้องเย็บย้ำก็ได้ เราเย็บไปเลย ช่วงปกช่วงนี้นะคะ ยัดไปให้เรียบๆดีๆ ถ้ามันรู้สึกว่ามันกองๆนะคะ ให้เราตัดเศษผ้าออกเลยนะคะ เพราะว่า มันอาจจะเกะกะ เย็บมาถึงจุดเริ่มต้นก็ย้ำนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย